นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมี
นี่ตะกร้าเจ็ดรุ่นนี้
นี่นี่ สี่สิบ
ไม่ได้
ครับ
พี่พีค่ะมันมีสีอ่อนกับสีเข้ม
ไหนลองใส่ดิ
เดี๋ยวสีอ่อนนี่พี่พี่จุ๋มอันนี้ตรงไซส์ไหมลองให้หน่อย
ขา
ลองลองให้หน่อยว่าตรงไซส์ไหม
อุ้ยไม่ เหมือนคุณนายเลยอะเอาอีกข้างหนึ่งดิ
อ๋ออันนี้ตรงค่ะคุณพีท
อันนี้ตรงไซส์เลยนะเลือกตรงไซส์ได้เลยมีสองสีตะกร้าเจ็ด
ตรงเลยค่ะ ตรงเลยนี้
ราคาดีมาก ร้อยสี่สิบสองบาทเองอะ
เผื่อไม่ต้องเกินขอโทษนะคะ
ร้อยสี่สิบสองบาทงานเป็นอย่างนี้
ผมเอาสีแดงเนี่ย
ใหญ่มากเอ้ยแต่เท้าหนู
ไม่ เปลี่ยนสไตล์
ใหญ่
พื้นดีนะมีนี่ไม่ลื่นนะครับ
อันนี้ไม่เป็นด้วย
งานเป็นอย่างนี้อันนี้ตะกร้าที่ปักหมุดอยู่ซื้อตรงไซส์ได้เลย
พี่พีหลบหน่อยค่ะจะพานางแบบเดิน อ่ะเดินแบบค่ะมา
หนูใส่ไม่เป็นอ่ะหนูใส่อันนี้ไม่เป็น
ทุกคนอยากดูอะไรบอกเลยนะ
เป็นด้วยอะไรมันใส่ได้แล้วน่ะ
ตะกร้าหกเหรอตะกร้า
นี่ไม้อันนี้น่ารักลองดิ เนี่ย อันนี้ก็น่ารัก
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไล่ให้นะครับ
อะไรนี้เหมือนหน้าสาวว่ากินดำนะ
หนังแก้วหนังแก้วที่โชว์เมื่อกี้คือตะกร้าสี่ครับหนังแก้วคือตะกร้าสี่
อุ้ยอันนี้น่าจะอุ้ยอันเนี้ยคนหน้าเท้ากว้างใส่ดี
ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทอันนี้เป็นยีนร้อยสี่สิบสองบาทเท่านั้นนะ
หรอ
คุณต้องใส่สีเนี่ย
สีเงินสวยว่ะ
ไอตัวหนังหนังแก้วบวกหนึ่งไซส์นะครับหนังแก้วบวกหนึ่งไซส์
แต่ถ้าสมมติว่าใครไซส์ใหญ่มากๆมันจะเพิ่มหน่อยนึงนะคะพี่พี
เออนี่สวยเหมือนกัน
ไซส์แบบเกินปกติอ่ะเป็นร้อยห้าสิบบาท ให้เพื่อนๆดูราคาด้วย
ราคาร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบาทถูกมากนะใครจะเอารองเท้ากดได้เลยนะครับ
ดูรุ่นลายสกอตหน่อยค่ะ
ก็ ดูรุ่นลายสกอตที่จุ๋มใส่อยู่ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าขอรุ่นลายสกอต
อุ้ยขอบคุณครับอันนี้ตรงตรงไซส์ไหมครับ
ตรงเอออันนี้สี่สิบเอ็ดไม่ตรงค่ะ
อันนี้บวกหนึ่ง
ใช่ต้องบวกค่ะ
อันนี้บวกหนึ่งนะครับลายสกอต
อ๋อสี่สิบเอ็ดใส่พอดีต้องบวกเพิ่มค่ะ
แป๊บนึงนะคะลายสกอต
ต้องบวกนะคะอันนี้นะเพราะว่าใส่
ทำไมหนูใส่สี่สิบพอดีอ่ะ
มีไหมครับอ๋อขอบคุณครับ
ดูดิสี่สิบเอ็ด
อ่าลายสกอตปักให้เรานะคะร้อยสี่สิบสองบาท
สี่สิบเอ็ดพอดีนะคุณบุ๋มมันคนละแบบเลย ใช่ไหม ต้องบวกใส่
ใส่แบบเล่นๆเนอะ ดีนะเนี่ย
น่ารักเนาะรองเท้าเขา
ใช่น่ารักเดี๋ยวปักส้นสูงให้นะครับ
เดี๋ยวให้ผมใส่ให้ดูนะคะดำเทาเดี๋ยวสักครู่นะดำเทานะ ดำเทาคืออันนี้แน่เลย ดำอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวรอสักครู่นะมีลาตะกร้านะคะ
ส้นสูง
งงมากจากอยู่กับบ้านมาขายเนี่ยอุ้ย โอ้นี่สวย
อันนี้ใส่ทำงานได้ เท่าไหร่เนี่ยส้นสูงอ่ะ พี่พีส้นสูงเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวกำลังหาอยู่ค่ะ
ถูกหมดสี
มีกี่สีเนี่ย
ผู้หาส้นสูงให้หน่อยสิ
อืม
สีเขียวสีเอ้ยสี
ส้นสูงอยู่ที่ประมาณกี่นิ้วสองนิ้ว
ค่ะตะพาน
ส้นสูงตะกร้าไหน
ส้นสูงอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะคะ
เดี๋ยวจุ่มดูให้นะแป๊บนึงนะ
นี่
อ่างแก้วนั่นคือ
พี่จุ๋มหลบหน่อย พี่จุ๋มยืนฝั่งนี้ เออ
ตะกร้าห้าตะกร้าห้าไม่ต้องค่ะ ตะกร้าห้าไม่ต้องนะอันนี้นะไม่ต้องค่ะ
ตะกร้าห้าไม่ต้องบวกไซส์นะครับ
ต้องค่ะใช่พอดีเลย
อันนั้นไม่มีตะกร้าผม
อืมอันนี้ป่ะ
มีปะ ไม่มีไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่มีตะกร้าใช่ไม่มีตะกร้า
อ่ะถ้างั้นไม่ต้องขาย
จบ
เอาฮุบก่อนนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตะกร้าไม่มีเดี๋ยวอะอยู่
ไม่มีค่ะพี่บีก็ไม่ต้อง
วิเขาใส่กับถุงน่องน่ารักมากคุณหมูดูดิ
มาตัวที่ปักอยู่นะครับเดี๋ยว
นี่เนี่ย ดีเนี้ย
ใช่ถุงเท้า
ตัวถุงเท้า
อ่ะ ตัวนี้เหรอ ตัวใสเหรอ
ใช่อ่ะตัวที่
ใช่
เอาตัวใส่
ปักอยู่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเป็น
พี่จุ๋มใส่มันหลุด เอาใส่เข้าไปทำไมเดี๋ยวมันหาย
เป็น เป็นรองเท้าแตะนะครับมีส้น
เอาตัวใส่ใช่ไหม
นี่เป็นงานนี้ใสๆ
น่ารักมาก
สองสอง
น่ารักมาก
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
นิ้ว ส้นเป็นส้นใส
จริง คน
ราคาร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะราคาร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
อุ้ยอันนี้เอา อันนี้สวย
มีการเลื่นเป็นส้นใส
อ๋อมันคือสีนูดใช่ไหมคะเขาบอกมีสีเดียวอ่ะ
ใช่มันคือ
ชมพูแหละ
มีสีเดียวครับ มีสีเดียวราคา ร้อยห้าสิบแปดบาทนะ
อันนี้ใส่พอดีไซส์ไหมคะ
พอดีแล้วผมเนาะ
เกิน เท้าหนูยาวออกมาเนี่ย
ถ้าสี่สิบต้องใส่สี่สิบเอ็ด
บวก บวกหนึ่งไซส์ครับ
หนึ่งค่ะ
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งไซส์นะ
ถ้าสี่สิบต้องบวกเป็นอีกหนึ่งนะคะ ไม่ได้ใส่สว่าง
อยากให้คุณแก้มบุ๋มเดินจากหลังบ้านใช่ไหม
เดินจากหลังบ้านมาหน้าบ้าน
ไป ไป
ขอ ขอขอแบบเดินแบบเดินแบบ
แนวใหม่แนวสับ
สวยเนาะ
กดได้อันนี้ราคาดีนะครับมามีคนกดไปสองคู่แล้วนะ ร้อยห้าสิบแปดบาท
โอ้แม่เดินขนาดนี้แม่กดแค่สองคนเป็นไรอ่ะ กางเกงใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล แม่ชอบสบาย เสื้อโคตรสบายเลยดูพิมพิวพอดี
เพราะว่าตะกร้ารองเท้ามันเยอะไงมันเขาก็เลยได้ได้ซื้อที่ตะกร้า
มากดกดกดเดี๋ยวเราจะไปต่อเรื่อยๆ
เอาอะไรอีก
เอาทรงนี้ไหมมีหลายสีด้วย
อ่าทรงยีนได้เดี๋ยวปักทรงยีน
ยีนนะคะคุณพีทสวยมากเลย
ทรงยีนเมื่อกี้พี่จุ๋มบอกว่าบวกหนึ่งเบอร์เหมือนกันนะครับ
ใช่ ถูกค่ะ
มา
อ่าปักทรงยีนนะปักทรงยีน เดี๋ยวปักให้
บวกไหมคุณต้องบวกนะต้องบวกเนาะ
ยีนใส่กับถุงเท้าน่ารัก นี่ใส่อะไรสี่สิบ
อ่า
ต้องบวกปะ
ทรงยีนปักแล้วนะครับทรงยีน
ต้องยีนไม่ต้องบวกค่ะคุณพีท
ทรงยีนตรงไซส์เลยอันนี้ตรงไซส์เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือที่แก้มบุ๋มใส่อยู่นะครับ มียีนอ่อนกับยีนเข้มอันนี้คือยีนเข้ม
สวยนะ ใส่กับถุงเท้าน่ารักมาก
ร้อยสี่สิบสองบาท
อ๋อเพลงนี้มาแล้ว
เอามาเพลงมาอีกไหมหนู
ตะกร้าสองหนังกลับบวกหนึ่งไซส์ครับ
ไซส์ L มา เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ค่ะที่ใส่อยู่เสื้อนะคะเสื้อนะ เธอใส่กับถุงเท้าน่ารักมาก
อันนี้นะอันนี้ราคา ราคาดีมากนะ คือรองเท้าอ่ะไม่ต้องมาซื้อที่นี่ได้เลยร้อยสี่สิบสองบาท
เส้นก็ไม่หลุด ไม่ล้ม ไม่ลื่น เห็นไหมไม่ล้มไม่ลื่นไม่หลุด ดูไม่หลุดหลุดไม่หลุด
ดีมากคน
ไม่ลื่น
ใช่
พี่จุ๋มไม่ลื่นด้วยเห็นไหม โอ้ยเหนื่อย
ยางมันเหนียวใช่ไหม
ยางดี
มันมัน ไม่ยางเขาดีนะร้อยร้อยห้าร้อยหกเก้า
หนัง
มาสีสีเข้มมา
มาใครจะเอาคู่ไหนต่อตะกร้าไหนต่อมา
สีเข้มกับผิวเนาะ
สีเข้มสวย
สีเข้มสวยจริง
สีเข้มดี
ไหนเราจะไปตะกร้าไหน
ยีนอยู่ ลายนี้พลังเยอะอะ
ไอ้นี่ก็บอเหนื่อย
จริง
ชิวๆค่ะ
เฮ้ยดำอันนี้น่ารักอ่ะ
ส้นสูงสีดำเท่าไหร่
พี่จุ๋มบังหนูอะ
คู่นะส้นสูงอันนี้สักครู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวไวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นปะ
ขายกินก่อน
อันนี้สีดำน่ารัก
อัน อันนี้ยังอยู่ตะกร้าที่
ไม่มันเป็นสี
อันนี้ยังอยู่ตะกร้าที่
ยีนเข้ม
เขาบอกว่าหน้าเท้ากว้างใส่ได้ไหมคะใส่ได้เนาะต้องเผื่อไซส์
ปักหมุดนะครับร้อยสี่สิบสองบาทนะ
ใหญ่นะ
ร้อยสี่สิบสองบาท
หน้าเท้ากว้างใหญ่
ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะใส่ตรงไซส์ได้เลยนะตะกร้านี้นะ
ใส่ได้ใส่ได้หน้ากว้าง
ตะกร้าห้า ตะกร้าลายสก๊อตเมื่อกี้ต้องบวกไหมครับ
อันนี้เหรอคะ
ใช่
บวกค่ะอันนี้ต้องบวกบวกหนึ่ง
สก๊อตลายสก๊อตตะกร้าห้าต้องบวกหนึ่งไซส์นะครับ
ใช่ต้องบวกนะคะ ต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งนะคะทุกคน
มาเราอยากดูตะกร้าไหน
เขาอยากดูอันนี้ค่ะคุณพี
พิมพ์พิมพ์อ๋อ
เชอรี่อ่ะเขากำลังฮิต
มันอยู่เดี๋ยวนะ
จริง
ช่วงเนี้ยเทรนเชอรี่มาแรงมาก
ใส่กับถุงเท้าสีขาวสีดำน่ารักมาก
เท้าใหญ่บวกไปเลยแม่
ถูกค่ะหน้ากว้าง
ไม่มีพี่จุ๋มไม่มีอยู่
เชอรี่กำลังฮิต
ฮะ
ไม่มีเอาเอาเอาอันนี้ได้ไหมอันนี้ยังไม่ได้ขายเลย
หลายแบรนด์อ่ะเขามาทำเชอรี่กันตอนเนี้ย
อ๋อได้ค่ะ
ตะกร้า
นี่ไง
ไม่ตะกร้าต่อไป
ไม่แต่เชอรี่มียังพี่พีเชอรี่อ่ะแบรนด์ทำหลายแบรนด์มากไม่ต้องซื้อแพงเอาแค่นี้พอ
อัน เจอที่ไม่มีปะ
เชอรี่อยู่ตะกร้าไหนเอ่ย
แล้วก็ห้อยแบบสะพายกระเป๋าสีแดงอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
ไม่มี
หรอ
ที่ไม่มี
อืม
เสร็จหนูดิตูคู่เนี้ยทั้งนั้นอะ
มาเราไป
ใส่
เราไปตะกร้าที่ดูแบบ
คนหน้าเท้าใหญ่อะแนะนำให้เอาพวกนี้ไป
นี่ เราไปตะกร้าเจ็ดเนาะอันเนี้ย
มันขยายเพิ่มข้างๆได้แม่
ค่ะ
ร้อยแปดสิบแปดบาทเหลือร้อยเจ็ดสิบสองบาท
อะไร
นี่ไปตะกร้านี้ค่ะ
มีคูปอง
ใส่ให้หน่อยนะไม้จุ๋ม
สวยมากใส่มาก มาเลยค่ะมาเลย
นี่อันนี้อันนี้ครับ
อันนี้ไม่ต้องเผื่อไซส์นะคะ
อันนี้ไม่ต้องเผื่อนะครับอันนี้พอดีสวยงาน
ไม่ต้องเผื่อไซส์ น่ารัก
ดีน่ารักมาก
สวย เลือกสีได้
แล้วถ้าสมมติว่าข้างหน้ามันไม่พอดีแม่สามารถรูดปรับได้เลยนะคะตามหน้าเท้าเรานะ
อ่ะ น่ารักเนาะแล้วงานดีด้วยนะแบบมันมันแบบ มันมันใส่ได้จริงนะอันเนี้ยเนอะวะ
เนี่ยพี่จุ๋มรูดรูดให้มันพอดีสายข้อ
มามาอันนี้นะครับ
ใครข้อลงข้อเล็ก
อันนี้นะราคาดีมากร้อยแปดสิบ
จุ่มมาแล้ว
ร้อยเจ็ดสิบสองบาทเท่านั้น
ของพี่จุ่มมา
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวใส่รองเท้าคุณแป๊บนึง
นี่เห็นไหมปรับง่ายแล้วมันก็จะพอดีข้อเท้าเราแล้วอันนี้ดีเพราะว่ามันรัดให้พอดีกับข้อเท้าเราได้เลย
ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
มาใครจะกดกดได้นะร้อยเจ็ดสิบ
แต่ว่าที่เอามาคือไม่มีตะกร้าสักอันเลย
อันนี้ที่โดน
สองบาทนะครับ
โดนโต๊ะ โดนโต๊ะโดนโต๊ะ
เออเลือกพอดีพอดีไซส์ได้เลยนะอันนี้พอดีไซส์ได้เลยนะ
เดี๋ยวหนูสับให้เขาดูก่อน
มันเป็นเนี่ยมันกินเท้า
ส้นตึกไม่มีตะกร้าครับ
คุณพี่จ๋าพี่ดูนะอันนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
ลองพื้นรองเท้าอ่อน
แม่ทำอย่างนี้เลยน้ำชงเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน อร่อยมาก
จริง
นี่เชอรี่ไม่มีนี่แม่ปรับแค่นี้แล้วมันก็จะพอดีข้อเท้าแม่ละ เชอรี่ไม่มีตะกร้าใช่ไหม
ซื้อ
ไม่มีค่ะ
บะหมี่ไก่ฉีกมาฝาก
เชอรี่อ่ะควรซื้อ
ก็ถุงนี้ก็ไม่มี
เขาไม่มีตะกร้าเชอรี่หรอพี่ปวงถามเขาไหมเชอรี่อ่ะมันช่วงเนี้ยเขาทำแต่เชอรี่กันเยอะมากหนูก็อยากซื้ออยู่แต่
เชอรี่ใช่ไหม
แต่ให้หนูซื้อแบบทีหนึ่งสามสี่พันแล้วเป็นแบบใส่ไม่กี่ครั้งก็ไม่อยาก
อันนี้ก็ไม่มีตะกร้าพี่ปู มีคนถามว่าไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
มีไม่มีตะกร้ามีอันนึง
นี่เห็นไหมรัดแล้วก็จะพอดีข้อเท้า
มีอันนี้ไม่มี
เชอรี่แล้วก็มีตัวเป็นต้นหอม
มีส้นนิดนึง
ต้นไหนก็มีเออ
อันนี้น่ารักนะ
ไม่
อันนี้น่ารัก
โอ้โห
อันนี้แต่งตัวแบบเด็กแนว
อันนี้ก็ต้องใส่ถุงเท้าขึ้นมา มันจะสวย
เด็กแนวยัง
น่ารักเนาะ
สมมติว่าเราใส่ชุด
งานดีมาก
เห็นปะ
พี่เขาไม่ทำราคา
สวยทุกรุ่นจะบอกว่าสวยทุกรุ่นแล้วก็
อันนี้น่ารักเอ้ยไม่ใช่อันนี้หมายถึง
หนังไก่ flash sale แล้วนะครับใครกดกดได้เลยนะ
ใส่ได้จริงอ่ะเนอะว่าร้อยกว่าบาทมันใส่ไม่เจ็บเท้าหนูไหม
เนี่ย อันนี้ อันนี้น้ำเหนออันนี้มีกี่สีอ่ะ
มีหลายสีค่ะแต่เขาไม่ดู
อันนี้มี มีสี่สีค่ะ
สวยนะ
มาแล้วพี่พีเหลือ
เนี่ยไว้ใส่วันเล่นๆค่ะพี่จุ๋ม
นะคะเผื่อเมื่อกี้ใครกำลัง
ใส่วันธรรมดา
อุ้ยหนังไก่สิบสองนะสิบสองซองเหลือสองห้าเก้าเอง
ดีนะ ดีนะ
เขาทำมาแล้ว
มันแบบดูดีอ่ะ วิทุกคนได้ยินเสียงพัดลมหนูปะ
ตอน หนังไก่สองห้าเก้า flash sale อยู่เนาะ
เชอรี่ตะกร้าสี่สิบเอ็ด
อยู่ตะกร้าสิบสองนะถูกมาก
เชอรี่หนูจะเอาพี่จุ๋ม โทษค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตะกร้าสี่สิบเอ็ดเชอรี่
อุ้ยน่ารักคุณบุ๋ม เออน่ารัก
เห็นไหมเชอรี่น่ารักเชื่อดิ
เชอรี่น่ารัก
เราก็ต้องเชื่อกันหน่อย
เชอรี่น่ารักมาก
เชอรี่มันน่ารักเชื่อดิ แก
เชอรี่น่ารักมาก
มันจะมาอย่างอื่นไม่ได้หรอกมันต้องเชอรี่เท่านั้นแหละนะจุดเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปูขอเดี๋ยวพี่ปูไป
เชอรี่น่ารักมาก
ไปขอตะกร้าเชอรี่ก่อนนะคะแป๊บนึงนะ
น้ำหมอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวบอกอีกรอบหนึ่งได้ไหมแม่น้ำลดมากเชอรี่ตรงไซส์ไหมตรงไซส์นี่ไง เชอรี่สวยซื้อเชอรี่เชื่อฉัน
แป๊บนึงนะ
อุ้ยมันใหญ่สุดเบอร์อะไรอ่ะเหมาะกับไอคิวปะ
มาทุกคนอยากดูตะกร้าไหนอีก
มีได้ถึงสี่สี่สี่ห้าเลยค่ะเมื่อกี้
ไอคิว
ตะข่ายด้วย
เขาบอกว่าเขาทำมาเขาทำมาเพื่อ
พี่จุ๋ม
แอล จี บี ที ด้วยนะคะเพราะว่าแอล
ใช่
จี บี ที อาจจะเท้าสี่สี่ถึง
แล้วก็เท้ากว้างความจริงอะถึงอยากชวนไอคิวมา
อุ้ยตะกร้าเชอรี่ ตะกร้าเชอรี่มาแล้ว
สี่สิบเอ็ด
ตะกร้าเชอรี่ร้อยสามสิบสามบาท
พี่จุ๋มบอกเขา ทำ เขาทำเผื่อ แอล จี บี ที เลยเขาคิดเผื่อค่ะที่นี่
อืม
ทุกคนตะกร้าเชอรี่มาแล้วนะรองเท้าเชอรี่ร้อยสามสิบสามบาทเองนะ
จริงเลือดอันนี้อยากให้คิวมาขายเลยอ่ะ นี่ดิ
ไม่เออมาอะไรกัน
ใครจะเอาเชอรี่นะเชอรี่มาแล้วตรงไซส์ไหมคะ
ตรงไซส์จ้า
เขาบอกว่าบางรุ่นนะคะเขาทำตั้งแต่
ตรงไซส์เลยนะ
สามสิบหกถึงสี่สิบเจ็ด เลยอ่ะ คือปกติรองเท้าไม่ทำถึง สี่สิบเจ็ด แน่ๆ
นี่น่ารักเห็นปะ
จะใส่
จริงแต่ว่าอย่างที่บอกเขาทำเสริมแบบด้วย
ใครรอเชอรี่อยู่กดได้แล้วนะตะกร้าที่ปักอยู่เชอรี่นะครับ
ร้อยสามสิบสี่บาท
อ่ะพี่จุ